ถึงบรรยากาศภาพรวมของงานในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็จริงๆตอกย้ำเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันนี้ เรามี spokesperson ที่มีมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆเราไม่ได้มี spokesperson เพียงแค่ว่ามา present สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ แต่ว่า attitude ของ spoke ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมาก การเดินทางที่ยาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างนี้ พีพีนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน family ของเราเนี่ยพีพีก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริง ๆ คือเราชื่นชมน้องมาก เราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมี attitude ที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น ณิชาน้องใหม่ล่าสุดของทีมนะคะ ก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาเนี่ยค่ะ ก็ ทำให้เรา family ของเรานี่มันแข็งแกร่งมาก เพราะว่าเรามีคนจากทุก generation หลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทำให้คำว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี้ยมันหลากหลายได้จริง ๆ มันจะเหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆคนวันนี้ก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ
อาชมอยากคุณค่าที่คู่ควรกับที่เฝ้าบอกตัวเองทุกวัน
ค่ะ ชมว่าณอายุปูนนี้นะ ที่เรา รู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือ การที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้ โดยที่ไม่ต้อง จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอะถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะค่ะ
อ่ะพี่อาจจะลูก
คุณค่าที่คู่ควรเหรอครับ
นะฮะ
ก็จริงๆพี่ว่าก็คือความมั่นใจเนี่ยแหละครับผมความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่ากับใครก็ตามพี่เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย moving forward ไปข้างหน้าได้ในทางที่ดีแน่นอน
นิชา
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะแล้วณิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดนึงว่าแบบ คือบางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่ได้perfect หรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับเราให้ดึงสติกลับมาแบบในการที่ถามตัวเองบ่อยๆ ว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมหรือไม่ใช่สำหรับเราเราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้ หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สิเดินทางนี้ทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะ ตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ เพราะเราคู่ควร
ขอบคุณค่าที่คู่ควร
ค่ะ
ค่ะ
step ต่อไปกับการความมีคุณค่าในตัวเองนะ
โอเค
อะไรนะ
ขอคำถามอีกทีได้ไหมคะ
step ต่อไป
อือหือ
ของคำว่าคุณค่าที่คู่ควร
คุณค่าที่คู่ควรจริงๆวันนี้ spokesperson ของเราสามคนมาเพื่อที่จะบอก คนหมู่มากทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้คือ วันนี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคม ทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่า นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร เขาจะตอบเรากลับมาว่า เขาไม่เคยสงสัยเลย แม้กระทั่งวินาทีเดียวนั่นคือภารกิจและ mission ของแบรนด์แล้วก็ spokesperson ของเราเนี่ย
อ่า
ก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก เพราะว่าทุกคน แสดงวิสัยทัศน์ของการรู้จักคุณค่าในตัวเอง แล้วก็พูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆนะดังนั้นคือ next step ของเราคือ mission
พี่ชมค่ะในฐานะ person ในการส่งต่อพลังบวก เรื่องของการมีคุณค่าในตัวเองให้กับคนอื่นเป็นยังไง อย่างไร
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะก็คือชมว่าเรา พยายามก็คือไม่ต้องพยายามอ่ะมันต้องเป็นตัวเองอ่ะ
อ่า
มันไม่ต้องคือโอเคอย่างที่ณิชาบอกบางครั้ง เรามีสิทธิ์สงสัยในตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือว่าเราอยู่ในยุคที่มัน ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเกิดแบบว่า self-doubt ว่าเอ้ยฉันผอมไปไหมฉันอ้วนไปหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องขาวกว่านี้หรือว่าฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ ตรงนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบ อย่าหวั่นไหวแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเองแล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเอง และอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีมันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและเพื่อเรารักตัวเองเรารู้ว่า เรามีคุณค่าเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆให้ตัวเองเพราะว่ามันคู่ควรกับเราเราจะไม่คอมโพรไมซ์จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราเราก็จะแบบ เลือกแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดีค่ะ
อ่ะพี่พีเลยค่ะกล้าส่งต่อพลัง
พี่ก็เลยจะมีแฟนที่ดี
อ่าเลิศ
ก็คือทุกคนก็คือสาระหมด
ชอบมาก
ครับผมจริงๆก็ต่อจากพี่ชมละกันจริงๆคือว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองครับผมทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าครับผมถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างเราน่าจะทำได้นะครับหมายความว่าทุกๆคนก็น่าจะทำแบบทุกๆอย่างได้
อ่ะนิชาพี่
ค่ะ ทุกคนตอบไปหมดแล้ว
จะมีแฟนที่ดี
ก็
เออแต่ที่มีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ยังไม่มีเลยขอคนหนึ่ง
เอ้ยอย่าบิวอย่าบิว
เอาเหรอ
ก็ค่ะก็ให้ทำในสิ่งที่เชื่อค่ะ อย่าให้ใครมาบอก อย่าให้ใครมาชี้ทางเราแทนตัวเราค่ะ
อืม อ่ะฝากงานดีๆวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ จริงๆแล้ว Worth It อย่างที่ปุริบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์นะคะ เข้ามาพูดถึง Worth It ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ มันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดหรือให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่า นี่แหละ ฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน และนั่นคือ Worth It ที่เขาควรจะรู้สึกอย่างไรค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แม่